ไอ้สุริชัน
กระทืบบาทตระวาดว่า กระทืบบาทตระวาดว่า เฮ้ยเมืองนี้กล้ามากำกายเราตั้งใจมาบวชไม่สร้างบาปเราตั้งใจมาบวชไม่สร้างบาปบิดากำชับเอาเขาไว้ แล้วตั้งนะโมตั้งสติแล้วตั้งนะโมตั้งสติตั้งสมาธิไม่หวั่นไหว หวังบุญกุศล ในศรัทธาหวังบุญกุศล ในศรัทธาถึงใครจะด่าก็ไม่สนใจ
เฮ้ย ถ้ามันเป็นธรรมะธรรมโม ที่แท้ มึงก็ไม่แน่จริงนี่หว่า ไอ้หน้าปาน
ปากดีนะมึง
อย่าไปสนใจพวกมารผจญเลยพวกท่าน
ใช่ไหมคะ ไอ้นรสิงห์คนใจชั่ว ไอ้นรสิงห์คนใจชั่ว วันนี้เงาหัว
หายไม่มองเลย
มึงต้องหายกู
เล่นลิเก
จะมาฆ่า ไอ้หน้าปานกูจะมาฆ่า
ไอ้สุริฉัน
ไอ้หน้าปาน มึงมีสันดานใจโหดร้าย
นี่
จะมาฆ่าพวกท่าน
ปาก ปากดีนะมึง
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โหเฉียวตากูนิดเดียวเอง
โอ้โห
มีอะไร
พระไทยเย็นได้ไหมคะฟังผมฉันก่อนได้ไหมคะ กามุนา วัตตีโลโก พ่อไก่แจ้ พ่อไก่
เฮ้ย ต้องตีไขมันชั้นนอกมึงอะ
ตีทำไม
เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
เพื่อนพระองค์
ไอ้สุริฉันมึงกล้ายาม
ยังไม่ทำอะไรเลย
ไอ้สุริฉันมึงกล้ายาม
อะไรวะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ยังไม่ทำอะไรเลย
ดู ดูดูดูเธอทำ
โย
เฮ้ย
โย
ร้องอะไรวะ
โย โย
ถอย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 
ทำไมถึงทำกับฉันได้
โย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 
ดู
โย
ดูดูดูเธอทำ
โย โยโยโย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
โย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 
เรารักกันชอบกันก็เรวันอยู่ แต่อยู่ดีๆจู่ๆเธอมาจากไป เอาของเครื่องใช้ฉันก็ดูดี ซีดีบ๊อบมาลีกลับหายไป เฮ้ย เวน
มานี่เลย
นักเวนพวกเวิร์กกันเนี่ย
ไม่ได้เรื่องเลย
มันจะสกปรกอ่ะ
เราบวชไม่ได้ ใจเริ่มโกรธเราบวชไม่ได้ ใจเริ่มโกรธสองมึงมีโทษที่มาท้าทาย
เอาตังค์ก่อน
เดี๋ยวก่อน ทำมาหากินก่อน
ขอบคุณนะครับ
ยังไงก็ต้องเอาตังค์ไว้ก่อนเลิกตี 2ไม่เป็นไร
มึงไม่ติดนะครับ
ฮัลโหล ขอบคุณนะคะ
มันปากดี
ขอบคุณนะครับ
ไป
ขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณครับ สำหรับรางวัล
ไม่อยากตายก็กลับไปซะไอ้สุริฉัน
เฮ้ย อีหน้าบ้าน ที่แท้ มึงก็ไม่แน่จริงนี่หว่า ไอ้หน้า ตัวเมีย
เฮ้ย
มันจะมากแล้วนะ
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
อะไร
บ้า
จะสู้
อย่าทะเลาะอย่าทะเลาะกันนะจ๊ะ อย่าทะเลาะกันจ้ะ
มึงเป็นมนุษย์ไม่มีมนัส มึงเป็นมนุษย์ไม่มีมนัสนรสิงห์มันสัตว์ใจโหดร้ายถ้าหากมึงกลัวก็ต้องรีบมากราบ
มึงนี่ผวาไปหมดแล้วมึงอะ
ถ้ามึงกลัวให้มึงต้องรีบมากราบ
ฝันไปเถอะมึง
มาสารภาพกูจะให้อภัยไหมวะ
เฮ้ยไอ้นรสิงห์เนี่ยไอ้หน้าหมา
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นรสิงห์ไอ้หน้าหมา
จะมากแล้วนะ หยุดเดี๋ยวนี้
กูมาร้องท้าเล็งออกมาไวๆ
เอาเลย
มาท้าต่อยท้าตี
จัดการเลย
ท้าต่อยท้าตีแต่ที่มาวันนี้
มาดิ
ไม่สบาย
พี่เสือก
ยืนตัวชา
รักษาตัว
หน้าเสียง
ขอสักเอื้อน
ยืนตัวชาหน้าเสียงด่าไอ้หน้าตัวเมียช่างเสียหาย
ไอ้หน้าตัวเมีย
ทนไม่ไหวใจจะขาด
ทำไมวะ
ทนไม่ไหว ใจจะขาดใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้
ไก่จะขันแล้ว
ว
มองหน้าต่างข้างบ้าน
เป็นไรอ่ะ ไอ
ไม่ค่อยสบายโดนฝน
มึงมาไออะไรตอนร้องเดี๋ยวเสียเพลงเขาหมด
เจ็บคอ
งั้นมึงร้องไปเดี๋ยวกูไอแทน
ได้เหรอ
ได้กูซ้อมไอมาจากบ้าน
มึงไอกูร้อง มองหน้าต่างข้างบ้าน
ไอ้บ้าน
เมื่อวานเขา
ไอ้บ้านพ่อมึงแย่เลยไป
เมีย ไป เป็นอันร้องแล้วกู มันไม่ให้ร้อง
ไป
ไม่ได้เรื่องเลย
ด่านรสิงห์เหมือนหมูหมา
ทำไมวะ
ด่านรสิงห์เหมือนหมูหมา ถึงเวลามึงต้องตายเก่งจริงแน่จริงวิ่งมาไวเออเออเอ ย ตายแน
เอาเฮ้ย
่
ว่าสู้ไม่ได้
โอ้
เลยรีบหนีไปก่อนเลยครับ
ย
เหลือมึงคนเดียวนะสุริฉัน
นี่เลยสุริฉัน พี่ชายของมึง
เกิดสิวะ
ยนหาที่ตาย ทำมึงแน่จริง เข้ามา
เข้ามา
เอาเฮ้
มึงตาย
ได้ยินเสียงร้องวาย องค์นรสิงห์จึงได้หยุดยั้ง การเอาชีวิต
พอยกดาบเงือ
ฆ่ากูเลยสิวะ
หวัง จะฆ่าให้ตาย ได้ยินเสียง ร้องไว้ เหมือนคน ที่ใกล้ หมดฟอร์ม ใครร้องวะ บรรลัย เจ้าร้องหรือเปล่า
เปล่านะ
ชื่ออะไร
บัณฑิตนี่ ก็งงอยู่เรียกใครบรรลัย กำลังคำนวณอยู่กูชื่อบรรลัยเหรอต้นเรื่อง ไม่ใช่นะ หม่อมฉันไม่ได้ร้องนะพระองค์ท่าน
บัณฑิต แต่เจ้าร้องหรือเปล่า
เปล่านะพี่ค่ะ
ไหนลองร้องให้ฟังสิ
ว้าย โอ้คนละคีย์เลย
ไม่ใช่ แล้วใครร้องวะ
ดาวพระศุกร์
ดาวตก ร้องหรือเปล่า
มึงร้องหรือเปล่า
เปล่านะเพคะพระองค์
ไหนลองร้องสิ
ได้ไหมคะ โอ้ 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 โอ้
พอเหอะพอเหอะ ขนาดกูหลับตากูยังไม่มีอารมณ์ร่วมเลย มึงไปข้างๆกูเหอะไอ้ดาวขอร้อง กูไม่รู้จะเข็ดมึงยังไงแล้ว มาจับตัวมันไว้
พอยกดาบ จะฆ่า เอามือไปคว้า จับปิ่น
หน้าไป
อย่าอยู่เลยมึง ตาย
นี่
ให้หวั่นไหว ใจทวิน
ทำไมวะ
เมื่อพระได้กลิ่น น้ำหอม
เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ อีหน้าบานบอกให้เอาคืนมาไง
เขาเป็นอะไร เขาดมแล้วเขาก็นึก เขากำลังจินตนาการไปถึงไหนกัน
เอาคืนมานะ
หอมหอม
เขาเป็นอะไร เขา ชื่นใจไปหมดเขากำลังจิต
หอมเหลือเกิน
มันกินได้ที่ไหนล่ะ
กินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องเอาไปต้มให้สุกก่อน
มันกินไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ นึกว่าจะไม่มีใครรับมุกซะแล้ว
อย่าเดี๋ยวไม่หา
เงียบซะเลย
ไม่มีใครกิน
อยากจะเข้าไปดม
เข้ามาเลย
ที่มวยผม เขามุน
ไป
อย่าขัดขืน
พระยังได้กลิ่น กรุ่นกรุ่น
อ๋อขอโทษ
มันช่างละมุน ละม่อม ได้ กลิ่นหอมในผู้ชาย พระแปลกใจ จริงๆเคยเห็น แต่ ผู้หญิง เขา ใช้ สิ่ง ยั่วยอม ได้กลิ่นสเปรย์ เทสไป หรือส่วนไหน เจ้าปลอม
จับมันไป
ปล่อยไม่ปล่อยอะปล่อยนะเว้ย ไม่
ดูไอ้สุริฉันคนนี้แล้ว
เอาเฮ้
เราไม่อาจปักใจเชื่อได้ ว่าไอ้สุริฉันนี่มันเป็นชาย มีอยู่ทางเดียว เราจะต้องตามจับตัวเจ้าเสือให้ได้และเราที่จะได้รู้ความจริงว่าสุริฉันเป็นหญิงหรือว่าเป็นชายกันแน่
ส่วนทางด้านเจ้าเสือก รู้ว่าสู้ไม่ได้หนีมา
จะเป็นยังไงบ้าง
แต่ใจก็เป็นห่วงน้อง
เดี๋ยวค่อยหาทางช่วยทีหลังเนี่ยสุริฉัน อุ้ย ไป เป็นยังไง ไปยับ ตายนะเข้ามาตายจริงๆนะ
ใจเย็นก่อนอย่าวู่วาม
จะ และยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ
เอาสิอยากเห็นเลือด
เนี่ย เป็นยังไงฮะพูดไม่ฟัง
เสือกใช่ไหมเราล่ะ
เก่งนักเหรอฮะเอาเลือดหัวไปล้างตีนสักทีไหมเอาไหม
พอคุณ
ฮะ
ทำไมโหดร้ายขนาดนั้น
หรือจะให้ผมไปนอนในโรงเย็นดี เอายังไง
ไม่เราไม่ต้องการแบบนั้น
อย่ามาอวดเก่งกับผมเอาละยังไม่ออกลูกเข้าไป
จะคุยกับหลานกันไหม
หลานจะออกอีกแล้ว
นายเสือกใช่ไหมเราเนี่ย
ใช่แล้วฉันชื่อเสือกทำไม
เราเน่ะตามมาให้เจ้าข้าในเสือก
ตามให้ข้า
ใช่แล้ว
ข้าได้ข้าแต่เมื่อกี้แล้วไม่หนีมันหรอก
เราตั้งใจจะมายืนอยู่ตรงนี้ฟังเราพูดนะในเสือก
จ้ะ
เรานรสิงห์หน้าปานจะมายืนอยู่ตรงนี้ยืนเฉยๆให้ในเสือกน่ะฟันเรามาได้เลยโดยที่เราจะไม่ตอบโต้เลยแม้แต่นิดเดียว แต่มีข้อแม้อยู่ว่า ถ้าหากว่าในเสือกฆ่าเราไม่ได้ เราถามอะไรเจ้า เจ้าจะต้องตอบเรา และเจ้าต้องตอบเราให้ได้ด้วยถ้าหากว่าเจ้าตอบเราไม่ได้ เราจะตัดหัวเจ้าในเสือก
อ๋อแต่ต้องฆ่าให้ตายนะถ้าเกิดฆ่าไม่ตายเนี่ยถามแล้วจะต้องตอบใช่ไหม ถ้าเกิดตอบไม่ได้ฉันจะต้องตายแทน
ใช่แล้ว ถูกต้อง
งั้นมา
เดี๋ยวก่อนสิ
อะไรอะ
อย่าไม่ได้ลาแม่ลาเจเลย
เออ ฝากสมุนไพรไบโอแลกเขาด้วยเซ่ด้วยเซ่
เราได้เวทมนต์พระคาถา
อ้าว
พระคาถามหาอำนาจ องค์จอมราชนรสิงห์ พระนิ่งแน่
ดูที่ว่าเจ้าเสือก จะเอาชีวิตของพระองค์นรสิงห์ได้หรือไม่ และแล้ว
ฆ่าไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ทำไมเจ้าถึงฆ่าเราไม่ได้
ของฉันฆ่าพระองค์ไม่ได้ หม่อมฉันคิดได้ ถ้าพระองค์ตายไปสักคนหนึ่ง รถคงถูกยึดหลายคันเลยนะ งานก็
มีเหตุผล
ไม่ค่อยมี
อีกอึดใจเดียวเท่านั้น
อาศัยออกพรรษานี่แหละ
ฟังเรานะ
ร
ในเสือก
ถก็พัง
สาว ลงดีไม่ต้องโดนยึดรถ
ทำไมอ่ะ
ก็โดนไปก่อนแล้ว
จะพูดทำไมวะน่ะ อยากจะเล่นด้วยมั้ง ไปตัด
ในเมื่อเจ้าฆ่าเราไม่ได้
เข้าไปก่อนยังไม่ออก
ในเมื่อเจ้าฆ่าเราไม่ได้ในเสือก
เจ้าค่ะ
เจ้าไม่ต้องกลัวเรา เราจะไม่ทำร้ายเจ้าแต่ตามที่เราตกลงกันเอาไว้ เราถามอะไรเจ้าเจ้าจะต้องตอบเรามา
ถามมาเลยพระเจ้าค่ะ
เราอยากจะรู้ว่าสุริฉัน เป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย
โอ้โหง่ายมากเลยขมวดฉันตอบเลยสุริฉันเป็นผู้หญิงพระเจ้าค่ะ
ตอบเรามาเลยนี่ ฮะ สุริฉันเป็นผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ
รู้ความจริงแล้วครับตอนนี้
จริงเหรอพระพี่เมีย
พระพี่เมียอีกแล้ว
เป็นความจริงเหรอ
ตากระหม่อมฉันสิพระเจ้าค่ะ
เราคิดไว้แล้วไม่มีผิด เราว่าสุริฉันเนี่ยต้องไม่ใช่ชายอย่างแน่นอน
หน้าหวาดกลัว หม่อมฉันยังกลัวดวงตามหาอำนาจของ
เราชอบสุริฉันพระพี่เมีย
เจ้าค่ะหม่อมฉัน
เพราะฉะนั้นแล้ว เรา
กลัว
จะมอบหมายให้พระพี่เมียเนี่ย
อย่ามองตาหม่อมฉัน
เป็นพ่อสื่อ
อย่ามองตาได้ไหม
ไปสอนความรัก
ถ้าฝ่าบาทไม่แคร์
พระพี่เมีย
พระองค์ท่าน
อ้าว
อะไร
จะมุดไปไหนนะฮะ
กลัวดวงตามหาอำนาจ
กลัวดวงตามหาอำนาจ
พระเจ้าค่ะ
โธ่พระพี่เมียไม่ต้องกลัวเราคลายเวทมนต์พระคาถาไปตั้งนานแล้ว
จริงหรือเปล่า
เป็นความจริง
ไม่อยากจะเชื่อ
อาจจะท่านไม่เชื่อ ท่านลองมองมาที่ตาของเราสิ อย่ามองตา
หลบทำไมเรา
มีเหมือนกันเหรอเนี่ย
แสดงว่าคาถาเราได้ผล
มหาอำนาจเหรอ
มหาลูกหนี้เนี่ย
คาถาอะไร
เจ้าหนี้มองยังหลบ เป็นดวงตาหน้าด้านพระเจ้าค่ะ
พระพี่เมีย
ฮะ
ฟังเรานะ
อะไรอ่ะ
ในเมื่อสุริฉันเป็นหญิงก็ดีแล้ว สุริฉันเป็นน้องสาวของพระพี่เมียใช่ไหม
ใช่
เราจะมอบหมายให้พระพี่เมียนะเป็นพ่อสื่อไปสอนความรักทำยังไงก็ได้ให้สุริฉันน้องสาวของพระพี่เมีย ยอมแต่งงานกับเรา และท่านอยากจะได้อะไรเนี่ยเราจะประทานให้พระพี่เมียทุกอย่างเลย
จะลองดูนะพระเจ้าค่ะ
ทำไม่ได้นะทำให้สำเร็จเข้าใจไหมถ้าทำสำเร็จสบายแน่นอน
ได้เลย ลองดูพระเจ้าค่ะ
แต่ถ้าทำไม่ได้ชีวิตของพระพี่เมียอยู่ในกำมือของเราแล้ว
พระเจ้าค่ะ
ไปตามเรามาเราจะพาไปหาสุริฉัน